ปอนจ๋า มนคิดถึง ปอนเหลือเกินค่ะ ดวงตาคู่งามมองสบตากับคนตรงหน้า โดยมีขนตางอนงาม สั่นละลิกไหว ปอนรู้ไหม ปอนยังเป็นเพลงโปรดของมนอยู่เสมอนะคะ ลำแขนเรียวเล็กยื่นไปประคองกอดรอบคอของอีกคน อย่างแนบชิด ทำไมปอนทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ ไหนดูซิ แก้มหอมๆของปอน ยังหอมกลุ่นสำหรับมนอยู่ไหม ไม่พูดเปล่า หญิงสาวก็ถือวิสาสะ นั่งลงบนตักเจ้าของห้องทำงานกว้าง โน้มหน้าเข้าไปใกล้ สูดเอากลิ่นหอมจากสองแก้มนุ่มสองข้างสลับกันอย่างหวังเอาใจ ปอนจ๋า3 ปีที่มนห่างหายไปจากปอน ปอนรู้ไหม ว่ามนคิดถึง สัมผัสจากปอนมากแค่ไหน ดวงตาคู่งามสบประสานกับหมอสาวอย่างหวังส่งถ่ายความรู้สึกจริงใจจากหัวใจให้อดีตคนรัก เพื่อหวังให้รับรู้ว่าเธอจริงใจในคำพูดมากแค่ไหน มน ปอนว่า มนกลับไปนั่งที่เก้าอี้ก่อนเถอะนะ เดี๋ยวใครเข้ามาเห็นเข้า มันดูไม่เหมาะสมน่ะ หมอสาวรู้สึกอ่อนใจกับพฤติกรรมของคน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยของอดีตแฟนสาว มนก็รู้ดีว่า มนมีสามีแล้ว อย่าทำอย่างนี้มันไม่งามนะมน ตำหนิคนบนตัก ออกไปด้วยหวังให้เตือนสติ ปอนน่ะ คิดอะไรมากไปก็ไม่รู้ ถ้าจะพูดไปแล้ว มนก็เมียปอนเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ และมนก็เป็นเมียปอนก่อนที่จะเป็นเมียของมาร์กอีกด้วย ปอนก็รู้ว่าเมื่อก่อน เราสวีทกันมากแค่ไหน ไม่พูดเปล่า มือเรียว ก็ยกขึ้นไร้ดวงหน้างามนวลเนียน เบาๆอย่างหวังปลุกเร้า หยุดเถอะมน ดวงตาคู่งามมองหน้าอีกคนด้วยแววตาที่แข็งกระด้าง ความสัมพันธ์ของเรามนก็รู้ว่ามันจบลงไปตั้งนานแล้ว และมันก็ไม่ถูกต้อง ถ้ามนจะทำอย่างนี้ มันไม่ต่างอะไรกับการเล่นชู้เลยนะ กับการกระทำของมนขณะนี้น่ะ คำพูดของอดีตคนรัก ดุจเหมือนมีดนับร้อยเล่ม กรีดลงบนกลางหัวใจสาว มนทนีรู้สึกหมดแรงจากแรงต้านของอดีตแฟนสาว แต่เธอก็พยายามทำเป็นใจดีสู้เสือ ปอน มนมีเรื่องจะบอก มนกับมาร์คเราเลิกกันแล้วล่ะ เราทั้งสองหย่ากันอย่างเป็นทางการแล้ว หนำซ้ำตอนนี้ มนก็รู้แล้วว่า ปอนคือรักแรกและรักเดียวของมนนะคะ มนก็เลยกลับมาหาปอนนี่แหละค่ะ ที่ผ่านมา ปอนยกโทษให้มนเถอะนะคะ เรากลับมาเป็นของกันและกัน เหมือนเมื่อครั้งอดีตเถอะนะคะ มนอยากขอโอกาสจากปอนอีกครั้ง มนรักปอนมากเลยนะคะ จากที่เคยรักยังไง ตอนนี้ก็ยังรักเหมือนเดิม ประกายตาวาบหวามเมื่อคิดถึงอดีตที่แสนหวาน นะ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  เรากลับมาเป็นของกันและกันอีกครั้งเถอะนะคะ มนได้รู้แล้วว่า มนรักปอนมากแค่ไหน เสียงใสหวานออดอ้อน ทั้งกริยาและท่าทาง แววตาที่มองมาที่อดีตหญิงคนรัก หวังให้เจ้าของตักนุ่มใจอ่อน และยกโทษให้เธอในความผิดที่เคยก่อ นลิศลาตกตะลึงงันกับคำพูดสารภาพ ความผิดที่คนที่นั่งบนตักเคยได้ก่อ และทำร้ายความรู้สึกของเธอจนยากจะให้อภัย มนรู้ว่ามนผิดต่อปอนมาก มนจะไม่ขอให้ปอนยกโทษให้มนหรอกนะคะ ถึงความผิดที่ผ่านมา แต่มนขอโอกาสให้มนได้ไถ่โทษ ที่มนเคยทำให้ปอนเสียใจนะคะ ที่ผ่านมา มนรู้สึกผิดจริงๆนะคะปอน มนทนีเธอแค่หวังให้ทุกวันกลับไปเป็นเหมือนเดิม เฉกเช่นคืนวันที่เคยผ่าน หญิงสาวพูดพร่ำ ขอโอกาสจากอดีตหญิงคนรัก พูดขึ้นพร้อมกับในตาที่ไร้ประกายความสุข ทุกคำที่เอื้อนเอ่ยแฝงไว้ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเบาๆ ซึ่งคนฟังรับรู้ปฏิกิริยานั้นได้ดี มนยอมรับว่ามนกลับมาหาปอนช้าเกินไป ช้าจนลืมว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบเดิมของเรา จะยังหลงเหลืออยู่ไหม และมนคิดว่า วงกลมที่เคยขาดหายของปอน จะกลับมาเติมเต็มเป็นวงกลมอีกครั้ง เมื่อมนเลือกกลับมาหาปอนในครั้งนี้นะคะ เธอพูดสาธยายต่อ พร้อมๆกับเสียงสะอื้นในลำคอ ซึ่งทำให้ห้องทั้งห้อง อบอวลไปด้วยความเศร้าอย่างถนัดตา มน คือ หมอสาวพูดอะไรไม่ออก เมื่อรับรู้ว่าหญิงสาวตรงหน้า ใบหน้านองไปด้วยหยดน้ำตาใสๆไหลอาบสองแก้มงาม คล้ายทำนบน้ำแตก และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงง่ายๆมน มน ไม่ต้องร้องไห้หรอกนะคะ ที่ผ่านมา ก็ให้มันผ่านไปเถอะนะ หัวใจดวงน้อยของมนทนีเต้นระรัว เมื่อได้ยินถึงความอ่อนโยน ของน้ำเสียง เจ้าของตักนุ่มนั้น ปอนยอมรับว่า3 ปีที่แล้ว ที่มนจากปอนไป ปอนเจ็บมาก เจ็บมากเหลือเกิน แต่เวลา ก็เป็นยาขนานเอกแล้วนะ เวลาทำให้ปอนผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายนั้นไปได้ หัวใจดวงน้อยของคนฟังกระตุกวูบไหว เมื่อรับรู้ถึงความเจ็บปวด ที่อีกคนได้ก้าวผ่าน มน ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ถึงเราจะเป็นคนรักกันเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ แต่ความเป็นเพื่อนของเราก็จะยังคงอยู่ตลอดไป คำพูดของหมอสาว เหมือนคมมีดนับหมื่นเล่ม ที่เริ่มกรีดลงกลางใจสาว ไม่นะ ปอน มนไม่อยากกลับมาเพื่อเป็นเพื่อนกับปอน แต่ มนกลับมาเพื่อ เป็นคนของหัวใจของปอนอีกครั้ง ดวงตาคู่งามฉาบฉายถึงความมุ่งมั่นออกมาอย่างจริงจัง คราบน้ำตาที่ไหลอาบสองข้างแก้ม ถูกปาดออกอย่างลวกๆจากหลังมือของคนเจ้าของน้ำตา ปอน มนรักปอนมากเลยนะคะ ขอโอกาสให้มนอีกครั้งนะคะปอน มนสัญญาว่า มนจะไม่ทำให้ปอนต้องเสียใจอีกเลย นิ้วเรียว เอื้อมไปดึงชายกระโปรง ที่ล่นสูงอยู่แล้ว ให้สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างจงใจ ไวกว่าความคิด มนทนีก็จับมือของเจ้าของตักนุ่ม มาลูบไล้ขานวลเนียน ราวหยกสลักของเธออย่างจงใจ นลิศลาหน้าตื่น ดวงตาเบิกโพรง สบประสานกับดวงตาคู่งามของคนที่นั่งอยู่บนตัก อย่างรู้สึกตระหนกตกใจกับสัมผัสนั้นที่เธอได้รับ มน นลิศลาพูดได้เท่านั้น ปากบางก็ถูกปากอุ่น ของคนบนล่างทาบทับประกบลงอย่างจงใจ ลิ้นเล็กเกี่ยวรัดความหอมหวาน จนคนเจ้าของตักซ่านสั่นสยิว สวงงามดุนดันบทเบียดเสียดสีเนื้อนุ่มๆเข้าหาเจ้าของตักอุ่นจนชิดแนบ นลิศลาพยายามส่ายหน้าหนี แต่คนบนตักก็ตามติดชนิดกัดไม่ปล่อย ฝ่ามือบางเคลื่อนไปตึงท้ายทอยของคนใต้ร่างเอาไว้มั่น ไม่ให้เคลื่อนหลบถอย มนทนีขยี้ริมฝีปากอีกคนยังดูดดื่ม ปลายลิ้นเล็กเลี้ยวสะบัดผ่าน มือบางเคลื่อนไหวลูบไล้ สอดเข้าหา จนสัมผัสกับทรวงงามของหมอสาวอย่างตั้งใจ บีบเค้นเร่งรัดสัมผัสยังหวังเอาใจ นลิศลาพยายามเบี่ยงตัวหลบ แต่หญิงสาวบนตักก็กัดไม่ปล่อย บทขยี้ริมฝีปากอิ่มอย่างดูดดื่ม ปลายลิ้นเรียวสอดสายกวัดรัด บนปาดปลายเอาความหอมหวานอย่างหยามใจ นลิศลาพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงเอ่ยห้ามอีกคนด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก คนฟังได้ยินแทบไม่เป็นประโยคนลิศลาคิดว่าถ้าเธอปล่อยตัวปล่อยใจไปกับสัมผัสของหญิงสาวที่นั่งอยู่บนตัก ก็ไม่มีค่าไม่ต่างอะไรกับการเล่นชู้ หรือใครก็ได้ที่อดีตหญิงคนรักอยากได้เมื่อไหร่ก็กลับมา หยุดนะมน ปอนไม่ใช่ของเล่นของใครนะนลิศลาขัดขืนสัมผัสที่เธอได้รับ จนร่างกายแข็งทื่อ ทำให้หญิงสาวที่นั่งตักเธออยู่ ชะงักตัวเองแล้วเงยหน้าขึ้น สบประสานกับดวงตาโตๆ ที่กำลังทอประกายโกรธขึงเธออยู่อย่างหนัก ปล่อยค่ะมน นลิศลาเสียงแข็งเมื่อปากเธอได้รับอิสระ หยุดการกระทำของมนเดี๋ยวนี้ ถ้ามนยังอยากให้ปอนเป็นเพื่อนอยู่อีก มนก็อย่าทำอย่างนี้ ปอนไม่ใช่คนตัวเปล่าเร่าเปลือยแล้วนะ ปอนมีคนของหัวใจแล้ว และ ปอนก็รัก คนรักของปอนมาก ดวงตาคู่งามแข็งกร้าวขึ้นมาอย่างเอาจริงเอาจัง ทำให้มนทนีหัวใจกระตุกวูบไหว ด้วยไม่เชื่อในสิ่งที่เธอเพิ่งได้ยิน ถึงประโยคบอกเล่าของอดีตแฟนสาว ว่าหัวใจเจ้าหล่อนเดี๋ยวนี้ไม่ว่างสำหรับเธอเสียแล้ว ไม่จริง ปอนโกหก ปอนจะมีใครอื่นที่ไม่ใช่มนไม่ได้นะคะ ปอนต้องมีมนเพียงคนเดียว ที่ผ่านมา ไม่ว่ามนจะไปไหน หรือว่าไปจากชีวิตของปอน นานแค่ไหน ปอนก็จะรอมนไม่ใช่เหรอคะ และตอนนี้ มนก็กลับมาอีกครั้งแล้ว ปอน ปอน ปอนหลอกมนเล่นใช่ไหม ว่าปอนมีคนของหัวใจแล้วนะคะ มนธนีพยายามฉีกยิ้มหวานออกมาอย่างยากยิ่ง ด้วยเธอไม่เคยเห็นสายตาจริงจัง และเมินเฉยต่อความรู้สึกของเธออย่างนี้มาก่อน เธอเคยเป็นที่หนึ่งมาตลอด เธอไม่เชื่อเลย ว่าแก้วกาแฟบนโต๊ะที่เคยเป็นคู่จะเหลือเพียงแค่แก้วเดียวเท่านั้น เธอเคยเชื่อว่าที่ตรงนี้เธอยังคงอยู่ และคิดเสมอว่าอดีตคนรักจะยังติดอยู่ในอดีตที่มีเธออยู่ข้างๆเสมอ แต่ตอนนี้ปฏิกิริยาของหญิงคนรัก ทำให้เธอรับรู้ได้ว่า ลาเต้ที่เธอเคยนั่งดื่มด้วยกัน มันกลับเย็นชืดไม่น่าดื่มเสียแล้ว เมื่อเธอเองที่เป็นคนปล่อยให้กาแฟถ้วยเก่าเย็นชืดไปกับกาลเวลา มน พอเถอะ ลุกขึ้นจากตักของปอนได้แล้ว แล้วเราก็มาคุยกันดีๆเถอะนะ มนก็รู้ว่าเราทั้งสอง ก็โตๆกันแล้ว เราไม่ใช่เด็กวัยรุ่น ที่จะมาเพ้อเจ้อแต่เรื่องของความรัก เหมือนเช่นอดีตอีกต่อไปแล้วนะคะ นลิศลาไม่พูดเปล่า ใช้มือเลียวดันขาทั้งสองข้าง ของหญิงสาว ให้เลื่อนผ่านหน้าขา แล้วหมอสาวก็ลุกขึ้นยืน เพื่อให้คนบนตักลุกขึ้นยืนตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นลิศลาดึงมือหญิงสาวที่ทำหน้าตึงๆให้เดินตามอ้อมโต๊ะทำงานตัวใหญ่ มาฝั่งตรงข้าม ยกมือขึ้นจับไหล่ทั้งสองของหญิงสาว ออกแรงกดให้นั่งลงที่เก้าอี้ตัวใหญ่อีกตัวอย่างตั้งใจ เมื่อเจ้าหล่อนนั่งประจำที่ดีแล้ว หมอสาวก็เดินไปนั่งลงที่เก้าอี้ตัวเดิม อย่างรู้สึกสบายในอารมณ์มากกว่าเดิม นลิศลารู้สึกพึงพอใจกับตัวเองมาก ที่ไม่อ่อนไหว ไปกับคลื่นของความรู้สึกจากการสัมผัสของอดีตหญิงคนรัก นลิศลา เธอเลิกทำร้ายตัวเอง ที่เคยมัวแต่อดทนกับความไม่กล้า ไม่ชัดเจนของเธอเอง จากอดีตที่เคยผ่านมา ทุกวันนี้นลิศลารู้ดีว่าเธอฉลาดขึ้นมากแค่ไหน หมอสาวรับรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่อ่อนโยน กับคนที่เห็นค่าของเธอ แต่ก็พร้อมจะเป็นคนใจร้ายกับใครก็ได้ หรือในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม เธอสัญญากับตัวเองว่า เธอจะไม่ยอมสูญเสียความรู้สึกที่ทำให้หัวใจเธอเต็มอีกครั้งให้จางหาย และเธอจะไม่ลังเลใจที่จะไขว่คว้าความรู้สึกนั้นให้คงอยู่ หญิงสาวที่นั่งอยู่ มองสบตากับอดีตคนรักด้วยแววตาละห้อย หญิงสาวยังไม่หายช็อกกับประโยคที่อดีตคนรัก ได้ยืนยันกับเธอว่ามีคนของหัวใจแล้ว และที่สำคัญคนคนนั้น ไม่ใช่เธออย่างแน่นอน สิ่งที่ได้รับรู้ทำให้หัวใจสุดจะทน น้ำตาที่พยายามจะสะกดเอาไว้ ก็เอ่อล้น พ้นขอบตาออกมาทั้งสองข้างอีกครั้งจนได้ เอาล่ะ ก่อนอื่น ปอนก็ดีใจนะ ที่มนกลับมา จะได้มาบริหารโรงพยาบาล ช่วยท่านผู้อำนวยการน่ะ เพราะที่ผ่านมาท่านเหนื่อยมากเลย ปอนก็พยายามช่วยท่านให้มากที่สุด เท่าที่ปอนจะช่วยได้ ถ้ามนกลับมาช่วยท่านอีกแรง ท่านคงจะเบาใจและหายเหนื่อย อย่างแน่นอนเลยค่ะ ปอน แต่ที่มนกลับมาในครั้งนี้ คือมนอยากจะกลับมาหาปอนนะคะ มนทนีหัวใจวูบโหวง เหมือนยืนอยู่บนตึกสูง ปอนจ๋า มนไม่ได้อยากกลับมาช่วยงานของคุณพ่อนะคะ มน เราโตๆกันแล้วนะ ดวงตาคู่งาม เริ่มลุกวาวด้วยความโกรธ ที่เริ่มเลือนหายให้กระพือขึ้นมาอีกครั้ง ที่ปอนพูดไปเมื่อกี้นี้เป็นเรื่องจริง ปอนมีคนของหัวใจแล้ว และปอนก็รักคนของหัวใจของปอนมากด้วย ปอนไม่อยากให้มันมีปัญหาในความสัมพันธ์ของเราทั้งสอง ส่วนมน ปอนคิดว่าเราก็ยังสามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ นอกเสียจากว่า มนจะไม่อยากเป็นเพื่อนของเราอีกแล้ว คำพูดของหมอสาวทำให้คนฟังมีใบหน้าซีดเผือดลงแทบทันที มน ปอนให้มนได้เท่านั้นจริงๆ และไม่คิดว่าจะกลับไปยืนที่เดิมได้อีกแล้ว คำพูดของอดีตแฟนสาว ดุจดังมีดแหลมคม เฉือนเข้าไปที่เนื้อของหัวใจ ทั้งเจ็บทั้งรักละคนกันไป ปอนจ๋า ขอมนทำใจอีกสักหน่อยนะคะ มนรู้สึกว่ามนอกหัก ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ตอนนี้มนยังรับไม่ได้ ว่ามนจะต้องสูญเสียปอนไปจริงๆนะคะ ดวงตาคู่งามเศร้าสลดลงแทบทันที เมื่อรับรู้ความเอาจริงเอาจังในคำพูด เพื่อแยกแยะความสัมพันธ์ในเรื่องของหัวใจของอดีตแฟนสาว เอาเป็นว่ามนทำใจยอมรับเราเป็นเพื่อนได้ตอนไหน ก็ค่อยบอกปอนแล้วกันนะคะ แต่ว่าจะให้ปอนกลับไปเหมือนเดิม ปอนทำไม่ได้จริงๆ คิ้วโก่งสวยขมวดมุ่นเป็นปม มองสบประสานสายตากับอดีตคนรัก อย่างดูจริงจัง มนทนีรับรู้ด้วยหัวใจของเธอตอนนี้ว่า เธอต้องคิดก่อนพูด ใช้สมองให้มากกว่าหัวใจ ไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นแค่เรื่องที่ควรทำ แต่ทุกอย่างต่อนนี้ไป ความสัมพันธ์ของเธอกับอดีตแฟนสาว มันเป็นเรื่องที่เปราะบางยิ่ง เธอต้องให้โอกาสตัวเอง ที่จะพยายามสานสัมพันธ์ต่อกับอดีตคนรักให้ได้ แต่ทุกอย่างมันต้องใช้โอกาสที่เหมาะสม และเธอต้องให้เวลากับตัวเอง ไม่ใช่จะใช้แต่อารมณ์ เหมือนที่เคยผ่านมานั้นไม่ได้เสียแล้ว